I'll teach you a lesson. How dare you stand in my way?
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมOverLoseนะครับกับเกม Seven Knights สอง นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะมาดู skill มิสเวลเว็ตนะครับตัวละครที่กำลังจะเข้าในวันที่ แปด ธันวาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวละครตัวนี้สมควรจะสุ่มหรือไม่ แล้วใช้ได้แทนตัวอะไรบ้างนะครับ จริงๆก็จะบอกว่าใช้แทนก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเสริมนะครับ damage ของทีมเราได้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า skill เขาทำอะไรกันได้บ้างนะครับ skill ultimate ของเขานะครับจะสร้าง damage นะครับโจมตีเดี่ยว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill active ที่หนึ่งครับก็จะคล้ายๆของเซอินนะครับคือหายตัวนะครับแปดวินาทีก็ไม่เป็นจุดสนใจนะครับก็คือไม่สามารถล็อกเป้าจาก skill เดี่ยวได้ แล้วก็โดน skill วงกว้างนะครับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ต้านทานสถานะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill active ที่สองนะครับจะเป็น skill combo นะครับ skill นี้คือสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับมีอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ติดใบแน่นอนครับในระยะเวลา สี่จุดเจ็ด วินาที และ skill นี้ครับหากกดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะสร้าง damage นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะทำ damage เพิ่มเติมกับคนที่ติดสถานะใบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ skill active ที่สามนะครับจะเป็น skill teleport นะครับแปดเมตรนะครับและจะสร้างความเสียหายเดี่ยวนะครับ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คล้ายๆกับเซอินครับแต่ของเซอินจะมีติดสถานะด้วยแล้วก็ของเซอินจะเป็น สิบ เมตรนะครับแต่อันนี้จะเป็น แปด เมตร ก็เอาง่ายๆคือ เซอินฉบับย่อยนะครับตัวนี้ skill passive เขานะครับก็คือจะสร้าง damage critical นะครับ damage critical นะครับไม่ใช่เพิ่มอัตรา cri นะครับสร้าง damage critical ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือตราบใดที่เรา cri ครับ damage จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่านะครับหลังจากที่เราได้เห็น passive แล้ว มิสเวลเวต พ้นจากเซตนี้ไม่ได้แน่นอนครับคือเซตเพิ่มอัตรา cri ครับ ยิ่งเรา cri บ่อยครับ damage เราก็ยิ่งเร่งได้ดีขึ้นครับ ยิ่งเรา cri อีก damage เราก็เร่งได้ดีขึ้นอีกครับ แล้วเราก็คงจะสงสัยว่า เอ้ยแล้วผมจะสุ่มดีไหม ผมสมควรจะกดดีไหม อ่าเราดูจากตรงนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดว่าเรามีเซนแดง มีโคเซตแดงครับ ถ้าเรามีสองตัวนี้แล้ว ผมมองว่าอาจจะข้ามตู้มิดเวลเวตได้ครับ เพราะว่ารูดี้แดงบวกอีกไม่นานก็จะเข้าแน่นอนครับ ถ้าเขาไม่เข้าพร้อมตู้มิดเวลเวต เขาก็อาจจะเข้าหลังจากนี้อีกสองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ จากที่ผมคาดการไว้ แล้วก็ หากใครมีเดลโลนอยู่แล้วทำเดลโลนไปเยอะแล้ว เวลตัน สี่สิบห้า ห้าสิบ อะไรอย่างนี้ครับ ก็แนะนำให้ใช้เดลโลนไปก็ได้ครับ ไม่ต้องสุ่มมิดเวลเวทครับ ก็สามตัวนี้ scope สั้นๆนะครับ หากใครไม่มีหนึ่งในสามตัวนี้เลย ผมแนะนำครับ ก็ถ้ามีเพชรอยู่ ก็ลองสุ่มสัก สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ roll ก็ได้นะ หรือถ้าใครยังพอมีทุนบ้าง ก็แนะนำให้การันตีไปเลยนะครับ ก็คือเอายังไงก็ได้ครับ ให้มีตัวเขาเก็บไว้หนึ่งตัวครับ ในวันที่คอนเทนต์นะครับบทที่สิบมา หรือบอส raid ในระดับที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มาอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะใช้มิดเวลเวทนะครับ เป็นตัว damage ของทีมเราได้นะครับ เพราะว่าลาเชลนะครับ เขาไม่ใช่ตัว damage หลัก เขาเป็นตัว damage รองนะครับ ก็คือตัวเสริม damage ซะมากกว่า ใครที่มีแค่ราเชลตัวเดียวในการทำ damage แนะนำนะครับ ให้จับจองมิดเวลเวทได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมจะมารีวิว skill ของมิดเวลเวทให้ดูนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ยังสงสัยอยู่ ยังลองทบทวนอยู่ว่าจะสุ่มดีไม่สุ่มดีนะครับ ลองฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วนะว่าจะสุ่มดีหรือไม่นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ถ้าลูดี้แดงบวกไม่มาพร้อมมิดเวลเวทนะครับ เราเจอกันแน่นอนครับในไลฟ์เดี๋ยวเราจะสุ่มมิดเวลเวทกันครับทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ แล้วก็กด Subscribe ช่อง OverLose ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ